ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งต้องชื่นชมความมีสติของน้องคนนี้ค่ะ น้องถูกคลื่นเป็นคลื่นยักษ์เลยนะคะซัดตกลงมาจากสันเขื่อนที่เป็นเขื่อนกั้นแนวคลื่นค่ะตกลงไปที่บริเวณหาดทรายแก้วที่สมิหลาจังหวัดสงขลานะคะแต่ปรากฏว่าน้องเนี่ยสติดีมากๆลอยคออยู่ในทะเลนานนับชั่วโมงกว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปช่วยสุดท้ายช่วยได้ค่ะ คุณผู้ชมลองดูคลื่นเนี่ยที่เขาบอกคลื่นยักษ์ก็คลื่นยักษ์จริงๆค่ะเนี่ยแล้วบริเวณที่เกิดขึ้นตรงนี้หาดทรายแก้วหรือชายหาดแก้วจุลดิศอยู่ที่สิงหานครจังหวัดสงขลานะคะแล้วคลื่นคือสูงมากแรงมากแรงถึงขั้นที่ว่าน้องเนี่ยเขาไปเดินเล่นอยู่ริมเขื่อน
โอ้โฮ โอ้โฮ ครับ อืม ครับ
ที่เป็นเรือนริมกั้นสันเขื่อนนะคะเอาไว้กั้นคลื่นปรากฏว่าคลื่นมันแรงจนซัดน้องเนี่ยตกลงไปแล้วพอตกลงไปทุกคนพยายามช่วยแต่พี่บ๊อบดูคลื่นคลื่นมันแรงมากกว่าจะช่วยได้นี่นานนับชั่วโมงแต่เหตุการณ์นี้ต้องชื่นชมน้องค่ะเพราะน้องสติดีมากคือพยายามลอยคอเพื่อช่วยตัวเองไม่ให้ตัวเองเนี่ยจมลงไปนี่เป็นคลิปนาทีชีวิตนะคะเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเธอถูกคลื่นยักษ์ซัดถาโถมแบบไม่หยุดหลังจากที่เธอพลัดตกลงไปจากเขื่อนกั้นคลื่นชายหาดแก้วจุลดิศบริเวณสันเขื่อนเลยค่ะ
สันเขื่อนเนี่ยนะอาอาๆ ครับ อะฮะ โอ้โฮ ครับ อืม ครับ
ที่จังหวัดสงขลาเด็กหญิงคนนี้เธอพยายามช่วยเหลือตัวเองคือเกาะเชือกที่เจ้าหน้าที่ของฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองสิงหานครเจ้าหน้าที่นี่โยนเชือกไปให้โยนไปเนี่ยพร้อมกับเสื้อชูชีพน้องพยายามจะเกาะพยายามจะช่วยตัวเองแต่เธอก็ยังถูกคลื่นเนี่ยซัดไปไกลอีกประมาณสามสิบเมตรทำให้เธอต้องไปลอยคออยู่ในทะเลนานนับชั่วโมงแต่น้องมีสติมากค่ะพยายามพยุงตัวเองแล้วก็หงายหน้าให้ลอยอยู่หน้าหน้าแบบไม่ให้น้ำเนี่ยเข้ามาที่หน้าไม่ให้หายใจไม่ออกพยายามลอยคอเงยหน้าเอาไว้พยายามเงยหน้าไว้ทั้งๆที่คลื่นเนี่ยซัดแรงตลอดเวลาจนเจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีใหม่คือเอาแกลลอนน้ำมันมาผูกกับเชือกแล้วโยนลงไปในทะเลพยายามให้น้องเนี่ยจับเชือกนี้ไว้ให้ได้
อืม ครับ อืม
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันดึงน้องคนนี้ขึ้นฝั่งจนสำเร็จปลอดภัย
โอ้
ก่อนที่จะนำตัวเด็กหญิงรายนี้ส่งโรงพยาบาลสิงหานครเพื่อให้ทางแพทย์เนี่ยตรวจร่างกายค่ะ
นี่ระหว่างที่คุณกุ๊กเล่าเนี่ยผมขนลุกเลยนะฮะกับดูภาพเนี่ย
เพราะว่าระหว่างทางที่ช่วยอ่ะพี่บ๊อบคลื่นยังยังแรงอยู่เลยอ่ะ
โอ้โห ฮะ ใช่ครับคุณผู้ชมครับมันรุนแรงมากนะครับ แล้วโอ้โหเดชะบุญที่ตอนที่น้องถูกคลื่นซัดมาเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ไปฟาดเข้ากับสันเขื่อนด้วยนะไม่งั้นอาจจะเป็นลมสลบไปเลยก็เป็นได้นะครับ
อืม
เอาละเรื่องนี้ครับทางคุณสุธีรวัฒน์ศรีสุวรรณนะครับเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองสิงหานครก็เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเด็กผู้หญิงคนนี้ครับเป็นลูกบ้านชาวเลนะครับ ซึ่งเดินเที่ยวอยู่กับเพื่อนประมาณ ห้าหก คนครับอยู่บริเวณสันเขื่อนตรงคลื่นหาดทรายแก้วนะครับตรงสันเขื่อนที่มันกันคลื่นเนี่ย
ค่ะ
แล้วจู่ๆก็ถูกคลื่นซัดลงไปในทะเลนะครับ เพื่อนๆก็เลยรีบไปขอความช่วยเหลือ และก็ต้องบอกเลย ทางเลขานุการนายกเทศมนตรีบอกว่าน้องสติดีมากครับไม่ตกใจแล้วก็มีทักษะการเอาชีวิตรอดในท้องทะเลด้วยการพยุงตัวอย่างที่คุณปุ๊กเล่าให้ฟังครับเงยหน้าไม่ให้น้ำมันเข้าปอดเข้าปากนี่แหละครับและเธอก็พยุงตัวเองด้วยเครื่องทุ่นแรงแบบนี้ที่เขาโยนลงไปจนกระทั่งเธอ
อืม ค่ะ
สามารถมีเรี่ยวแรงปีนกลับเข้ามาได้ตอนที่ถูกลากเข้ามาเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยโอ้ต้องโล่งใจจริงๆฮะ
อืม อืม ปลอดภัยแล้วค่ะตอนนี้น้องนี่กลับบ้านแล้วนะคะแต่ว่าคลิปนี้อยากจะหยิบมาเตือนเป็นอุทาหรณ์กันไว้เพราะว่าเด็กๆถ้าเกิดหนูเจอเหตุการณ์แบบนี้ต้องพยายามตั้งสติพยายามลอยตัวและที่สำคัญคืออย่าตะเกียกตะกายอย่าพยายามว่ายเหมือนว่ายโต้กับคลื่นสู้กับคลื่นเพื่อที่จะเข้าฝั่ง
อืม เดี๋ยวหมดแรงใช่ไหม
เดี๋ยวหมดแรงซะก่อนต้องทำเหมือนน้องคนนี้คือพยายามเงยหน้าแล้วลอยคอพยุงตัวเอาไว้ที่สำคัญคือโชคดีมีเจ้าหน้าที่เห็นเหตุการณ์มีเพื่อนคอยให้การช่วยเหลือและเข้าไปช่วยเหลือน้องพยายามเกาะแต่ที่สำคัญคือเขาบอกส่วนใหญ่เหตุการณ์แบบนี้เวลาเกิดขึ้น
ครับ อืม
คนจะไม่ค่อยมีสติละค่ะสำลักน้ำบ้างตกใจพยายามจะว่ายสู้บ้างสุดท้ายหมดแรงแล้วก็จมในที่สุดแต่ต้องหยิบมาเตือนกันจริงๆเพราะว่าอันตรายมากๆถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้น้องเขาจะไม่ได้ลงไปเล่นน้ำนะคะพี่บ๊อบนี่คือเขาเดินอยู่บนสันเขื่อนนะแต่ว่าเขาถูกคลื่นเนี่ยซัดตกลงไป
ตกใจ อืม ครับ แต่คลื่นมันแรง ซัดปุ๊บน้ำพาเขากลับไปในท้องทะเลนะครับ
ต้องระมัดระวังเลยค่ะ